นี่คือไอเทมที่เอาไว้สร้างทางลัดในการเปิดโฟลเดอร์หรือโปรแกรมต่างๆ ซึ่งทำให้การทำงานของผมง่ายขึ้นแบบ 300%เลยครับ เป็นไอเทมจากทาง ajazz ได้ของจากทางร้าน Gamer Lab ครับ ชื่อรุ่นว่า akp153 แล้วไอเทมนี้ชื่อว่า streamdock ครับทุกคน หรือใครจะเรียกในนาม streamdeck ก็ได้ครับ การทำงานเหมือนกันนะ แล้วเขาให้ปุ่มมาถึง 15 ปุ่มกับ1 display ถือว่าเยอะมากนะ เออ แล้วมีสายเชื่อมต่อมาให้ครับ มาฮะ เดี๋ยวมาบอกวิธีการใช้งานเจ้าตัวคีย์ลัดให้ครับ อย่างแรกให้ไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ทาง Gamer Lab ก่อนครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac เลย โหลดเสร็จแล้วได้โฟลเดอร์มาไม่ต้องติดตั้งใช้งานได้เลยนะ และนี่คือหน้าตาซอฟต์แวร์ครับ อย่าเพิ่งไปสนใจมันสร้าง scene ของเราขึ้นมาใหม่ก่อนเลย จะได้หน้าตาโล่งๆแบบนี้เลยครับ แล้วจากนั้นก็ลากตัวโฟลเดอร์ที่เราต้องการไปใส่ที่ช่องว่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมเว็บไซต์เบราว์เซอร์หรือไม่ว่าจะเป็นตัว launcher เกมต่างๆ ก็สามารถใส่ได้หมดเลย แค่เพียงเท่านี้แล้วก็จะสามารถกดปุ่มใช้งานคีย์ลัดได้ง่ายๆแบบนี้แล้วครับ แล้วที่สำคัญเลยสามารถเปลี่ยนรูปไอคอนได้ครับ จะรูปอะไรแบบไหนเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับ จริงๆแล้วยังมีการควบคุมเฉพาะตัวโปรแกรมได้ด้วยนะ ซึ่งสามารถไปดาวน์โหลดที่ตัวปลั๊กอินเพิ่มเติมได้เลยครับ มาถึงตรงนี้ยังมีอะไรให้เซตอีกเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ hotkey หรือจะสร้างข้อความ GGEZ เอาไว้กดเพื่อส่งหลังจบเกมแบบรวดเร็วก็ทำได้ฮะอ่ะสุดท้ายครับบอกได้เลยว่าการทำงานของผมนั้นสะดวกขึ้นมากเพราะ streamdock ตัวนี้เลยและชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเพราะว่า